สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสนะคะเรียนเชิญอาจารย์ป้อมบุรพาโหรามหาเวทนะคะ จากสำนักบูรพาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอักขระเลขยันต์ในยุคปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็เป็นตำนานของดวงดวงพิชัยสงครามและก็อิติปิโส หูช้างนะคะซึ่งค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะมาเยี่ยมที่ร้าน SoulfulHeavenCafe ที่ฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะวันนี้อาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับการเรียนการสอนอ่ะอันแรกเลยอักขระเลขยันต์เบื้องต้นนะคะซึ่งเราจะมีการเปิดคอร์สในทุกๆเดือนต่อไปนี้เป็นต้นไปนะคะทั้งออนไลน์และออฟไลน์อยากให้อาจารย์พูดเกี่ยวกับการเรียนการสอนของอักขระเลขยันต์เบื้องต้นนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผู้ที่ชมติดตามชมทั้งสดและแห้งทุกคนนะครับ